สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาที วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท นายลอเรนซ์ วอง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ และนางจื่อลุยลู ภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ประเทศไทยและสาธารณรัฐสิงคโปร์ สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด และจะมีการฉลองการครบรอบ หกสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์จะร่วมหารือทวิภาคี เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการแลกเปลี่ยนการเยือน การเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคง และด้านเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระดับประชาชน และความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ รวมถึงผลักดันความร่วมมือในสาขาใหม่ อาทิ ความมั่นคงทางไซเบอร์ เศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียว การลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต เพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศ ในโอกาสนี้ นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ และภริยา ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายภาพวาดสีน้ำมัน อาคารรัฐสภาหลังเดิม ของสาธารณรัฐสิงคโปร์ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่างหู แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี